วันฉัตรมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่สี่พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลเพื่อรำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานไว้ว่า
เราจะ สืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
สี่พฤษภาคม วันฉัตรมงคล